วันนี้เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา อีฟพุทธธิดานะคะ ลูกสาวของอาต้อยเศรษฐานะคะ พร้อมด้วยสามีนะคะ ได้เดินทางมารับศพของอาต้อยเศรษฐา โดยอีฟพุทธธิดากล่าวว่าสำหรับกำหนดการของงานบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อวันนี้ประมาณช่วงเที่ยง จะมีการนำร่างของคุณพ่อเคลื่อนย้ายไปยังวัดเทพศิรินทร์ หลังจากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาทางครอบครัวจะมีพิธีรดน้ำศพ จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และในเวลา สิบเก้านาฬิกาจะมีพิธีสวดพระอภิธรรม และทางด้านของอีฟพุทธธิดานะคะ ยังบอกต่ออีกว่าสำหรับอาการของคุณพ่อก่อนหน้านั้นมีอาการขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล และบ้านมาโดยตลอดเนื่องจากทราบจากแพทย์อยู่แล้วว่าโรคที่คุณพ่อเป็นนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ที่ผ่านมาบางครั้งคุณพ่อก็จะมีปัญหาในเรื่องการรับประทานอาหาร โดยไม่สามารถรับประทานอาหารได้จึงทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้พาคุณพ่อมาพบแพทย์ตามนัด ซึ่งก็ตั้งใจอยากจะให้คุณพ่อพักในโรงพยาบาลสักช่วงระยะหนึ่ง เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาและให้คุณพ่อทานอาหารได้ และมีแรงมากขึ้นและได้กลับไปพักที่บ้านได้ แต่ไม่คิดว่าจากเหตุการณ์กระทันหันแบบนี้ เพราะเมื่อมาถึงโรงพยาบาล พบว่าคุณพ่อมีอาการเหนื่อยและเกิดอาการภาวะเฉียบพลันมีเสมหะ ความดันตกทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาค่อนข้างสั้น และถึงแม้ว่าตนจะทราบว่าพ่อป่วยเยอะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น และนี่นะคะก็คือบทสัมภาษณ์ของอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยเศรษฐานั่นเองนะคะ